ก็หมึกตัวแรกของปีนะ ครับโอ้ ทางเดินลงไปลำบากมากครับ รวยไหม อ๋อ ตัวแล้วครับหมึกตัวแรก หมึกตัวแรกมาแล้วครับ ไปสิเพื่อน ไปเถอะ เช้านี้ก็พอได้สนุก พอสนุกพอตัว มีคลิกเสียงด้วย มีให้เลือกหลายสีเลย นี่ฮะ โยกุ้งตกหมึกหรือเหยื่อตกหมึกอย่างเงี้ยประเภทนี้ฮะส่วนตัวผมก็จะใช้อยู่ที่ขนาด ความยาว 2.5 นะครับน้ำหนักอยู่ที่12 กรัมนะครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเริ่มหัดตกหมึกเนี่ย ผมว่า ผมอยากให้ลอง เหยื่อประเภทนี้ราคาถูกๆประเภทนี้ก่อนดีกว่านะฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปศึกษาดูส่วนตัวเราแล้วเนี่ย จับ action ได้ประมาณไหน action เหยื่อตกช้าตกเร็วในขนาดเท่าๆกันเนี่ยในขนาด 2.5 หรือ 3.0 เนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักแบ่งแยกออกไปอีกนะฮะให้เพื่อนๆดูน้ำหนักนะครับ ความชื่นชอบของเราแต่ละอย่างแต่ ไซส์ 2.5 เนี่ยผมว่ามันกำลังสวยแล้วไม่เล็กใหญ่ไม่เล็กไปไม่ใหญ่เกินไปกำลังสวยครับ แล้ว น้ำหนัก 12G ตัวนี้มันตีไกลดี ก็โอเคเดี๋ยวไปลองกัน ส่วนตัวเนี่ยผมชอบ2สีเนี่ยโทนนี้มากกว่า3เนี่ยชมพูอะไรพวกนี้นะครับขึ้นอยู่กับลมกับฟ้ากับน้ำแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะหยิบจับไอ้3สีนี้ก่อน <laughs> ไป เดี๋ยวไปเทสกันทดสอบกันว่าจะเป็นยังไง ฝากติดตามชมด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีแล้ววันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับกับผมเจด้าพ่อค้าปลากิมครับและวันนี้ก็โอกาสนะครับผมมาเที่ยวที่จังหวัด ระยองนะฮะ ก็วันนี้มาที่บ้านเพอำเภอบ้านเพนะครับก็มาพักอยู่ที่ บ้านสังรีสอร์ทนะครับผมแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาส คือได้เห็นหมายดีมากสวยมากนะฮะนี่ฮะ หมายสวยมากนะครับคือจากคราวที่แล้วเนี่ยที่ผมมาเนี่ยมาพักที่บ้านริมทรายนะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสนะครับผมเจอหมายเนี้ย กะว่าถ้ามามีโอกาสมาอีกก็จะติดอุปกรณ์มาด้วยครับแล้ววันนี้ก็มีอุปกรณ์ติดมาด้วยแล้วก็คือผมจะมาแคสหมึกชายฝั่งนะฮะ ไปฝากเพื่อนๆติดตามชมผลงานกันด้วยนะครับแต่ก่อนจะติดตามอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับผมห่างหายไปเป็นปีเลยนะครับผมมาอีกทีก็นี่เลยมาแคสหมึกซะงั้นไม่รู้ว่าจะตกได้ไหมจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าไปฝากเพื่อนๆติดตามชมด้วยครับ ก็ หมายตกปลาก็จะอยู่ห่างจากที่พัก ประมาณสัก ครึ่งกิโลนะ ต้องเดินหน่อย แนวนู้นจะเป็น โขดหินแนวหินอยู่ตรงนู้นนะฮะ ตื่นแต่เช้าเนาะ ตกปลาตกหมึกนี่โอ้โหตื่นเร็วอยู่บ้านนี่ไม่อยากจะตื่นเลย ไป ลุย บุกป่าฝ่าดงกันหน่อยนะ กว่าจะถึงหมาย ครับโอ้ ทางเดินลงไปลำบากมากครับ มาดูกัน ว่าจะประสบความสำเร็จไหม มาตามล่าหมึกตัวแรกของปีกันครับ ไป ลุยกัน ผมก็ใช้ หมึกขนาด 2.5 นะครับ เฮ้ยผมใช้โยกุ้งขนาด 2.5 นะครับตัวที โอ้ยเดินมาเหนื่อยไกลมากครับที่พักอยู่นู้นนะ เดินมา ไปตามดูผลงานกัน สเต็ปก็อยู่ที่ แต่ละคนเลยครับ ผมบอกเลยว่าการตก แคสหมึกข้างเกาะเนี่ยมันอยู่ที่สไตล์ใครสไตล์มันนะเพราะว่ามันเป็นที่จินตนาการอะ การสร้างจินตนาการใส่ลงไปในเหยื่อปลอม เหยื่อปลอมเนี่ยมันไม่มีชีวิตหรอกมันแค่พลาสติก ชิ้นหนึ่งเท่านั้นเองอะ แต่อยู่ที่เราเนี่ยครับเราจะ แต่งเติม สรรสร้าง action มันลงไปยังไงแค่นั้นแล้วมันอยู่ที่เราแหละครับ ก็ไม่ได้ใช้ของแพงอะไรมากมายเพราะว่าตกลักษณะนี้มันจะเสี่ยงกับการติดหินมากนะครับ ไปดูกัน เพื่อนๆสมาชิกตกอยู่ข้างนอกนะฮะมีนาๆเขาใช้เรือ แคสกันอยู่ ก็ตกหมึกกันอยู่นะฮะ รวยไหม อ๋อ ก็แปลว่าแถวนี้น่าจะพอมีตัวนะฮะ อยากลงไปนั่งกับเขาจัง ตัวแล้วครับหมึกตัวแรก หมึกตัวแรกมาแล้วครับ หมึกตัวแรกมาแล้ว หมึกตัวแรกของวันนี้นะครับ มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โหมาแล้วครับนี่ฮะ โอ้โห หมึกตัวแรกมาแล้วครับ นี่ฮะโอ้โห ก็หมึกตัวแรกของปีนะฮะ มาแล้ว แล้วครับตัวนี้จะเป็นตัวเล็กหน่อยครับ มาแล้วครับ ตัวนี้ตัวเล็ก นี่ฮะ ตัวนี้ตัวเล็กหน่อยครับ มาแล้ว
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
ได้มาอีกตัว ครับไซส์กำลังน่ากินครับ ก็การที่จะตกหมึกชายฝั่งนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ก็ มันมีหลายแบบให้เลือกเหมือนกันนะฮะมีหลายแบบให้เลือก ก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ คันเนี่ยผมจะใช้นะครับผมเนี่ยฮะคันผมจะใช้ขนาดอยู่ที่ อันนี้ผมใช้อยู่ที่8 ฟุต 3นะฮะ คันเนี่ยต้องยาวหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะต้องส่งเหยื่อให้ไกลออกไปไกลมากนะครับเพื่อที่จะได้ระยะนะฮะยิ่งตีไกลเท่าไหร่ เราก็ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการค้นหาปลาหมึกนะฮะ หรือปีเปอร์เซ็นต์ในการที่จะได้ตัวเนี่ยมากขึ้นนะครับ ส่วน weight นะครับ weight ที่ใช้ก็ ตัวนี้ผมใช้ PE 0.6 ถึง 1.2 นะฮะ weight ก็มีหลายลักษณะหลายขนาดดูด้วยกันนะฮะ ส่วนรอกนะครับ ส่วนรอกผมก็จะใช้อยู่ที่เบอร์พันนะครับเบอร์พัน นะฮะเบอร์พัน แล้วก็สายผมก็ใช้อยู่ที่ 0.6 สายเล็กหน่อยสายเล็ก ก็จะได้สามารถส่งเหยื่อออกไปไกลได้นะฮะ สายใหญ่มันก็บางทีกว่าจะเนี่ยดูฮะด้วยขนาดของไกด์นะครับขนาดของไกด์รูของไกด์เนี่ย รอกใหญ่ไป การตีออกไปด้านนอกเนี่ยทำให้มันจะมีลักษณะเป็นการเป็นวงออกไปนะฮะมันก็จะไปติดอยู่ตรงที่ไกด์ตัวแรกนี่นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้รอกที่เล็กหน่อยสายที่เล็กหน่อยนะครับ เพื่อให้มัน balance กับชุดนะฮะ สายช็อคผมก็ใช้อยู่ที่20 ปอนด์นะฮะ แล้วก็บางท่านก็อาจจะใส่ กิ๊บลูกหมุนนะฮะเพื่อสร้างให้กุ้งเนี่ยมีอิสระ ในการว่ายบางท่านก็ไม่ใส่อย่างผมเองก็ไม่ใส่นะผมจะใส่เป็นกิ๊บ อย่างเดียวเลย ก็แล้วแต่ชอบนะครับไม่มีส่วนไหนผิด ไม่มีส่วนไหนถูกนะฮะ ทำแล้วมั่นใจว่ามันได้ปลา ทำแล้วฉันมั่นใจในลักษณะการตกของฉันแบบเนี้ย ทำไปเถอะ ลองผิดลองถูกลองกันได้ ลองแล้วมันประสบความสำเร็จก็ทำไป จะมาบอกวิธีนี้ดีที่สุดผมว่า มันไม่ใช่ <laughs> บางคนชอบสีนั้นสีนี้ อะไรเงี้ยโอ้โหหลุดละ บางคนบอกว่าต้องใช้สีนั้นต้องใช้สีนี้ ก็ แล้วแต่นะฮะชื่นชอบไปเลย ลักษณะของสีก็มีผลเหมือนกัน แต่สิ่งแรกเลยผมเชื่อเลยที่เพื่อนๆหยิบจับเหยื่อตัวนี้เพราะว่าคือหนึ่งศรัทธาในไอเหยื่อตัวนี้มันหมาน บางครั้งพังจนเยินแล้วยังกินดีอยู่เลย ไป ตามดูกันครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดน แล้ว โดนแล้ว โอ้ มาแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ มาแล้ว โอ้ มาแล้วครับ ปึ๊บโอ้โหมีไซส์อยู่ครับตัวนี้ นี่ฮะ มีไซส์อยู่ใช้ได้เลย
มีอีกไหมไอ้งามไส้
โดนแล้วโอ้โดน นี่ครับตัวนี้ โดนอีกแล้วครับ ตัวนี้มีไซส์หน่อย โอ้ตัวนี้มีไซส์หน่อยครับมา ตัวนี้มีไซส์หน่อยครับมาแล้ว โอ้โห ตัวนี้โอ้โห ได้เลยครับตัวนี้ได้เลย โอ้โห โอ้โห ไอ้ นี่ครับ แหม่เกี่ยวกับบานเลย ที่พักผมอยู่ทางนู้นนะฮะอยู่นู่นเลยที่พัก ก็เดินมาตรงนี้ประมาณกิโลกว่า นักตกปลาตกหมึกเนี่ยผมเชื่อฮะเป็นอย่างนี้แหละครับ ขอให้เจอหมายสวยๆเถอะ เดินไกลแค่ไหนก็ไป แต่บอกเมียใช้ไปซื้อของนี่โอ้โห100 เมตรก็บ่นแล้ว เฮ้ยเอ้าโดนอีกแล้วครับ มาอีกตัวแล้วน้ำดำมาเลยครับ น้ำดำมาเลย น้ำดำมาแล้วเย้ ชาโอ้โห เช้านี้ก็พอได้สนุกนะฮะ พอได้สนุกเลยทีเดียว กับการทริปที่ ทริปหนีเที่ยว แต่ไม่ได้เที่ยว เขาเที่ยวกันเรามาตกปลาดีกว่าตกหมึกดีกว่า <laughs> ไป รีบเก็บเกี่ยวครับแดดเริ่มร้อนละแดดเริ่มร้อน ชายฝั่งเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งศาสตร์นะฮะที่ผมอยากให้เพื่อนๆนักตกปลานะครับผมที่ยังไม่เคยมาวงการนี้นะ ผมอยากบอกเลยว่าอยากให้มาลองดูฮะอยากให้มาลองดูว่ามันเป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่น่าแบบ น่าหลงไหลปึ๊บโดนอีกแล้วเห็นไหมฮะเนี่ยโดนอีกแล้วฮะในขณะที่พาม โอ้โหคาบวิ่งไปเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งศาสตร์ที่บอกเลยว่าสนุกนะครับสนุกมาก สนุกเพลิดเพลินมากครับ แล้วก็ ถ้าถามว่าถ้าไปซื้อเนี่ยมันก็มีราคาแพงนะฮะ นี่ มาอีกแล้วมากันเรื่อยๆเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งศาสตร์นะฮะแล้วก็ถือว่า อุปกรณ์ก็ไม่แพงมากมายนะฮะสำหรับนะเพื่อนๆที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่นะฮะ ส่วนผมเองเนี่ยปกติ <laughs> จะต้องใช้ถุงซิปนะฮะเพื่อรักษาความสดของเนื้อหมึกเขาแต่ตอนนี้ไม่ได้ อะไรอ่ะมัน ลืมเอาง่ายๆไม่อยากอ้างอะไรเลยลืม ครับ ผมเคยมาพักที่นี่เอาไว้นะฮะผมเคยมาพักที่นี่เอาไว้ แล้วผมเห็นตอนนั้นมาก็ไม่มีอุปกรณ์มาก็คือตั้งใจกะจะพาครอบครัวมาพักผ่อนนะฮะ ก็ไม่ได้ตั้งใจแต่มองโอ้โหสวยมากเรือหมายน่ะแล้วไม่มีใครตกเลยนะฮะเนี่ยไม่ว่าไม่มีใครตกเลยผมว่าเป็น มีแต่ประมงพื้นบ้านแหละครับ มีแต่ประมงพื้นบ้าน ตรงนี้อยู่ที่ไหนนะฮะเพื่อนๆถ้าถามว่าตรงนี้อยู่ที่ไหนนะฮะ ผม บอกเลยว่าผมมาที่บ้านสังรีสอร์ทนะฮะบ้านสังรีสอร์ท ตรงนี้แล้วก็เดินออกมาอีกประมาณ1กิโลนะฮะที่พักอยู่ตรงนู้นนะฮะเดินมาอีก1กิโล ตรงนี้ก็ถือว่า สำหรับเพื่อนๆที่มาพักผ่อนนะพาครอบครัวมาพักผ่อนด้วย แล้วก็เพื่อนๆเองก็อยากจะมาตกหมึก ด้วยเนี่ยผมว่ามาเลยครับที่นี่ ดีครับ การเลือกน้ำหนักของเหยื่อนี่ก็สำคัญนะฮะสำคัญ บางคนชอบ ตกช้าบางคนชอบตกเร็ว นะฮะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลย เอาที่ใช้แล้วถูกใจเอาที่ใช้แล้วเราคิดว่าเราหมานนะฮะ ก็จบไปได้ด้วยดีฮะโหสนุกมากถือว่าได้อีกหนึ่งประสบการณ์นะครับผมได้เที่ยวด้วยได้พักผ่อนด้วยนะครับผมก็แล้วก็ได้ไปแคสหมึกอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งการตกหมึกชายหาดเนี่ยซึ่งเป็นเทรนด์ใหม่กำลังมาแรงนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆท่านใดนะฮะสมาชิกท่านใดนะครับที่ สนใจอยากจะเริ่มต้นตกหมึกนะฮะก็เข้าไปศึกษาได้นะครับผมตาม YouTube ต่างๆได้นะฮะส่วนเรื่องการตกวิธีการตกไม่ยากนะครับไม่ยากมันใช้จินตนาการสร้าง action เข้าไปครับผมแล้วก็สำหรับทริปนี้นะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมกันด้วยนะฮะโอกาสหน้าก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วย เดี๋ยวผมจะไป jig เดี๋ยวจะเอาผลงาน jig มาฝากเพื่อนๆอีกครับผมสำหรับวันนี้ลาก่อนครับบ๊ายบาย